ชื่อตีเลอร์ตีมูนะเทว
กันมีแป้ได้แปะมือเปิดแป้
เอ้ยเธอเราสองพูดได้เธอเด้อ
เอามือไปแป้ได้
เอาไหมเฮ้ย
จะกินแน่
เอาไหมเฮ้ย แพ้ปะ
แพ้ก็ลอง แพ้แล้ววันนี้เอาเอาเอา หามา
เออ
แป้ได้
อยู่เฮินก็ได้หมูป่าทุกคนมัน เขาหน้าเฮอคาหนึ่งบักไงเขาว่าหมูสามช่อทุกคนเลย อันนี้เฮอคาน สายเฮวทุกคนเออได้สายเฮวนะโฟคุ้มค่าอยู่นะเบิ่งได้ได้คาหนึ่งบักใหญ่หนึ่ง เฮอเมเบะเมเวะบ่แพ้ขอสิเบะบัดนี้ เฮ้ยลงมาพาเลย
แพ้เบย
บอตัวเลย
อ้าว
บอตัว ที่เลือกกันเลย สิปลายโลมาได้ไหน
โอ้ยท่านติดบังกะ
เอาแล้วแน่นอน ติดบกทุกคนมันสิจักกิโล หย่อแพ้บ่ <laughs> หย่อขาหมูก็แพ้เลย <laughs> อ๋อ จักโลเฮ้ย
สิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดโลบ่ อ๋อตัว
ได้โลครึ่งพอแล้ว
นี่ทุกคน สิบเอ็ดโลครึ่ง โอ้ยมีลูกมันใหญ่
แต่ละกิโลนะ
อืมสามช่อ อันนี้ สิบเอ็ดกิโล ปอตัว
เชมีเจ้าเอาหรือบ่
สองคนบ่ได้ดอกเออคอยพ้นพ้นมีดก่อน
คน คนทองอันนั้นมีเลยอ่ะจะเป็นคน จะบ่เฮาตรงไหนอ่าจะจะใส่นะเจอนะ
ตัดบ่
อ๋อบ่
ตัดเลย
ชมแต่เจ้าพอพอจะจกหอยมือหอยมันน่าจะจกหอย
เออ ย่าพี่
อันยกจ้ะ
ไอ้ ปาดเดี๋ยววะขาหมูใหญ่นี่วะ
ปะปะเอาตู้เนาะก่อน
ตัวโต๊ดก่อนเนาะ
น้ำลงอีแน่ปะกะ
นี่แหละ นางยากทุกคนเอ้ย
จับจับเอาปิ้งแสง
เอาทีล้วนหน่อย
เออ หมูใหญ่
จีล้วนทั้งนั้นเลย โอ้ตัวนี้
อ่างามเลยเฮ้ย
งามเลยนะ
ซื้อเสื้อเหี่ยวทุกคนเลยเสื้อเหี่ยวจะเป็นปีกายนี่
ก็งามเลยนะ
คำมันทื่อแล้วก็เขาเฮ้อคานึง
แล้วเอาเอาตัวนี้ลงมาให้ตัวนี้
เออ แต่ละเธอไปนะน้อง
มันจะได้ขาได้นะ
อืม
คือเป็นผลในมีดนะคะ
ขาหน้า โอ้ตัว
อืมตัวนี้งามกว่า
หมูมันใหญ่เนาะ
อืม
ชิ้นงามเนาะนางเนาะ
ไปเลิกแล้วก็จะได้ชิ้นมันเลย หมูมันชิ้นมันจัง
บ่เฮานี่ล่ะ
ปัดเล็มอีเขากะ
เนาะ
เนี่ยจ้ะ
ชิ้นมันชักเลยนะแป้ มันมีเลือดแก่มันเนาะมีแต่ชิ้นล้วนๆเนาะ
เหลือแต่กระดูก มาเด้อบัดมา
ปอกระดูกมันก็เยอะเลยนะ
บ่แม่นเซฟเนาะเนาะ
ขามัน
มันเป็นซีมือเซฟปันได
อืม ซีนทางนั้นเลย แทบสิหมดแล้วนี่
สีมันได้ชิปชิ้นเนาะชิ้นมันเนาะ
ฮะ
ชิ้นมันชิปโลชิปชิ้นใช่ได้
ได้ได้ได้
อันนี้มันนับเพื่อกระดูก
บ่น้องมาเบาๆนะบ่
แข็งมันจะอืม
เอามาเบาๆนะนักตัวนี้
เฮ็ดจุ่มซีนแล้วมันนี่บ่
ชีสแห้งแล้ว
มันแค่กะในกูท
เอามาแม่เอามาแม่ บ่จากทอง มาอันซอยจุหนูได้มื้อนี้ได้
ไปจุดน้ำเพิ่นมาดิ
เออพอดีเพิ่นไปเอาพูดหมูอยู่หั่นแล้วกันเอิ้นเพิ่นมาพี่
ชื่อเขาบ่ดิ
ฮะ
ชื่อเขามาบ่ดิ
บ่ค่าอันเสื้อแฮวได้ได้ได้
เอาเราก็เป็นเฮ้ย
คนหาทั้งหมดเนาะ
เออเสื้อแฮวค่านึงโลดแล้ว
ไม่งั้นนะเชื่อ
แฮปแฮปเส้นนึงบอกแฮป
จักน้าเอาประมาณสิบปลายเส้นแล้วก็มันฮอด
เป็นโลเนาะ
ชิ้นชิปโลเนาะ
เพิ่นขานึงเนาะ
เออคือขาหนึ่ง อันสิบเอ็ดโลได้นะบ่ทอง
บ่นี่ไหน
เออสิบเอ็ดโลครึ่ง <laughs> เบิ่ง
อ๋อดูมัน
เบิ่งซินนั้นกว่าซิน
ชอบแขนควายทุกคน
เออเว้าเลย <laughs> ซ้ำเลยซ้ำแข้งควายเลยแค่งูยังบ่ใช่ใหญ่ซ้ำนี่เนาะซ้ำเนาะ
กูว่า
มาเนาะแชร์เนาะ
ฮะ
แชร์เนาะมาแชร์เนาะว่ะได้เนาะถือกันเนาะ
เออ คันมันน้อยน่ะมันรูดได้เสื้อแห้วมันจะแข้งได้นึง
เออแชร์ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวมันเย็น
ตามแจ้ก็บ่ทอง
ปอดมัน ลืมปอด
พูดเพื่อฉันพูดเพื่อเลยนะ
พูดเพ้อนะมั้ง
เฮ้ยนั่นก็ได้
เออตั้งห้าเลยกันเนาะ
อืม
ใหญ่นั่นเลย ว่าหนังหนาเลยโดนเลยเนาะ
ก็มีเกินกว่า
หาเลิกรถจีนแต่ได้
ย้ำบ่ได้ทุกคนเลยหนังหนาพวกละ เหนียวย้
แคบเอานอน อมนอนเลย
ำยากขนาดเออชำนาญเลยแต่เดี๋ยวออกแควเสร็จ โอ้ ว่าอยู่หน้าเลย
เพราะก็ขนาดไปหาหญิง
ได้เลย
บ่ได้ยัง บ่ได้ยังก็ยังดีอยู่อันได้เอ็นขาหมูป่า
เออ หมาเนี่ยเนาะชนะ
อืมมันอยู่ มันอยู่เฮือนดอกไหนเฮา น้ำมันนามาแล้วบ่
มาแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมานามาแล้วเลย
โอ้ ว้าว เรื่องไงนะ
ซ้ำ ซ้ำนั้นนึงฉันเดินนัดนึงไปลงง่าย
ช่วย
ที่ตามก็อยู่เลย
ช่วยมะนาวมากปะทุ บีบน้ำมะนาวอย่างดี เออ
พอได้ไหมกันเนาะ
อืม
เขาเชื่อว่าน้ำทักอะ
ว่าเจ็บแอวนะกลมมา
ฮะ
น้ำไม่ครับไอเจต้องร้อง
เออ จะนายยังใส่น้ำ
อ๋อ
เจียวมะนาวแต่เฮาเรียบร้อย
มาซอยจุ ขาหมูเฮิรนบ้าบนสู้ทุกคนในวันนี้
ซอยจุก็ทุกคนเลย
น่าจะเฮิรนเลยเออ
น้ำกินบ่นี่
เออ
น้ำตังเอาเอาหม้อบ่
อืม
เออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาก่อนเด้อ
เอาเลยเลยเอาไหมไหม นางได้บอกกินบ่นะ
ปลาชุดยอดเลย
โอ้
ผักเลยจำแก้วเนาะ
ใหญ่ปานนี้เนาะ จะเข็ดจะจางไหม
ดีก้าว
หลบก็หลบก็
แซ่บดี
โอ้ตอนใหญ่ได้ใจทุกคนเลย มามามา ซอยจุน้ำเบาชู อืม
ครับผม
ฮะ จักเบ็ด ชาวเจาะอะไรเจาะ ขนาดชีสอย่างยามเนาะ
ยากเลยชีส ยำยากเลยชีส
บ่ ครั้งนั้นประมาณโซ่หนึ่งโซ่ปลายนะสองโซ่เนาะ
เออ อืมพอดีเนี่ย เฮ้ย เอาเลยเฮ้ย มีชื่อก้อยบ้านนะครับพักเอง
บ่ พักกินกับอันนั้นเออเอาไหมไหม
พักกินกับพักกินกับข้าวเปะนี่เลย
อืมกินกับข้าวเป๊ะเว้นนี่ ไปเลยมาเลย
เด้อ
มาได้ไหมไม่หมึกมาป่ะ
เอาเลยเอาเลย
เลย
ชมชมบอ
เพิ่นบ่มักดิบนะ มื้อแรงพุ่น
มักกันแน่มัก
มื้อแรงแล้วมักดอกดิบ นะ
ว่าแต่ค่อยแล้วมักอันยามคืนจ้ะ มีกระสอบเดียวนะ
ลองด้วยผมจะว่าเลย
คักคักคักฮะ
คักเลย
โอ้คักอะไร
เดี๋ยวชื่อทะเล
อ่ะ
ป้าตกพักกันดิ
เดี๋ยวไรเลย
กลายไปอีกก่อนเอาปืน
เออเอา
ที่ด่ากัน เอาปืนมาเชื่อไผ่ก่อน
อ่ะ สอยรถสอยรถ
โอ้ยพอได้กะ
เบิ้งซอยก่อนนี่ซอยหาแบ่งพี่น้องก็ได้บ่ได้ได้
อืม
เอากระสามนะเอากระสามมันก็เอามาโฮมนี่ครับมัน เอ็ดแบ่งเขา
เออ
ซอยมันตอนน้อยแน่มันใหญ่โพด ซอยช้ำตอนเธอกระสามนะ
เจอก็มีดเห็นบ่
นี่เหรอ
เดี๋ยวนั่นบ่ อีลงมาทางนี้
หน้าเฮ้ยบ่บ่
ได้นั่นก็เก็บเอาเขาได้พกเขาพกถุงกะ
บ่
เออเฮ้อแหละ
โอ้ยเฮ้อซื้อได้ยาได้ยาได้
นั่นน่ะมันก็
เฮ้อเท่หมดเลย
ชูเชื่อนั่นกะ
เฮ้ยได้ด่าจังเฮ้อเดี๋ยวถือให้เราเองเฮ้อ
อืม
ซื้อซื้อเซเงิน
ถ้าชาตินี้ค่ะหลายๆนะ
นี่คาใช่
เอาพูด
อืม
เออ
ปลาหนังถึงหนาเลยเนาะ
บ่ได้เฮ้อพี่น้องทุกคนนะ มีแต่เขาอะไรเฮ้อก็ชนลายกันได้ ตัวเองบ่เคยได้จักเถอะ <laughs> มีแต่เขานะเฮ้อปลอมปลอมอยู่ กินน้ำแต่ข้าวมัน
เดี๋ยวนี้ถ้าวันยังท่องกันไปเด้อ
เออ
เนาะ
อ่ะ สวัสดีเจ้าเด้อ
พอบันอ่ะ
เออ บ่ได้มากิน
บอกคุณแบ่งให้คุณเลยทุกคนเลยมาขอบใจเด้อเด้อ
กินน้ำกันกินน้ำกัน
อย่างนี้เด้อ
เออเอาหาเลือกไป เออนั่งแล้วบ่ อืมขะลำยำดอก เขากับบางทีบ่มีห้องกินก็มีนะนะ สลาแต่เฮาวะ
เออใจลำมือเนาะ
เห่าห้องท่าเลยเนาะ
เออ เอานั่งมันออกก่อนทุกคนเลย
น้องจะไปหนังกันก่อน พูดอะไรเถอะ
พี่ลึกอะไรได้ยังวะ
อืม
ข้าวหาหนังเออ
ทำหนังงูเท่าทุกคนเลย
เออชับงูเท้าเลยนี่ก็ได้
แม่นตลอด
เออ
เปล่าหยาบเลย
เมียจะบ่เฮาเอ้ย พ้นน้ำไม่เลยนี่ <laughs> มักตัวใดซอยดูเด้อ
อืม
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย นี่นี่ มาเนี่ย
ไปนั่งเอาก่อน
คือมันแซ่บอยู่นี่คือ
เออเอาเราได้เราได้
เป็นคิวแล้ว เดี๋ยววันทองฉันเลยเมื่อแล้ว
เออ
มันยังไม่สอนไม่ได้เห็นไหม
เอาซีนเมื่อเรียนกินนะฮะ
เห็นไหมสอนเบื้องหลัง ไว้ได้ เท่าเยอะคนนะ
เฮ็ดกินเฮ็ดกิน เย็นแล้วก็เฮ็ด
มันเข้าตรงกระเปะกระเปะเห็นนี่ปะ ถ้าคนยอคำว่าแพ้แพ้ก็เพลอ
ขาสิแฮวไปนะเฮ้ย
อืม
อืม
แล้ว
เตยไปเจมเช่นนะพ่อน้อยชิ้นมัน
ฮะ
เตยไปเช่นเช่นหน่อยชิ้นมัน
นั้นบ่ เหยียดชิ้นแห้งไว้บ่
เอาไอ้เลย ที่หมดก็ เห็นหมดเสียประชารถ อื่นนะ เห็นหมดเถอะห่อเช้าห่อเช้ารถ
ได้ได้ เจ็ดแปดก็แสนนี่นะ ติดผู้ชมาชมา
เราโมโหกินแบบไปขาย ไอ้แน่กินลายมือเลย เอาเมื่อกัน ที่หาคนแม่ลิ้นดีกว่าเปล่าอย่างชื่อห้าของมาลิ้นนะคน ที่ต้มปันนี่ ที่ต้มได้บ่มันมันพงหมดนี่มันเนาะ
โอ้ยมือดอกอันซีนะซีชมนะ
ได้อยู่
มีหน้าตัวนี้นะ
โอ้สิแลนะก็ซีนตัวนี้ฮะ ปาดไปเป็นยังไงนะ
พอจะหมงเห็นกายมาเลย
โอ้ยขึ้นหวานนี่
โย่เก่าคืนดีใช่ไหม
คันเราได้มูน่ะคืนเดียว
แต่เอ็ดมันสิละลายเนี่ยมันก็ยายให้เขาเอาซ้ำนั้นแล้ว
เออเห็ดชิ้นแห้งไว้แล้ว
แต่ไอ้ชิ้นแห้งมันนี่ไว้
พูดเลยโต๊ะชอบโต๊ะก็เอา
นั่นแหละ
ขณะก็เห็ดอันชิ้นชม
หนังก็จะ
ทำนี่บ่
เป็นโหลดรถ
เห็ดกินมาเนาะ
จะเฮ็ดขายเลย มันยังแห้ว
เห็ดชิ้นแห้งไว้ทุกคนเลย
แต่ แต่เปิดว่าเธอหมูบนเนาะฉันโตะนึงเปิดเหี่ยวนึงบอกว่า
ตัวนี้สี
ลายเลยนะเต็มกระดงหนึ่ง
ผัก
นี่กะ แบ่งให้พี่น้องแล้วเลย เต็มกระดงคือเก่าอยู่นะ
เชิญอีเชิญชมเหมือนท่ากินเครื่องท้องมันไป
โอ้โห
ค้านเอ็ดนะ ผู้พักอยู่ตัวนั้นผู้ค้านในปลาผู้พัก
อันนี้มันชิ้นเหรออันนี้มันชิ้นพูดนะบ่
จีนพูด
บัดชิ้นพูดนะคือสมัติบัดชิ้นขาเนี่ยคือเป็น
คันมันไม่ได้กะเว้นต้มใส่กะเป้เนาะ มันเฮ็ดอันนั้นบ่ได้เนาะ
บ่เบะคักเห็นยังเบะ
มันช้า
นิ่มคักอะไรนะ
กะเว้น
อ่ะก็แต่ได้อยู่
โอ้
สาวห่อสาวสามสิบนี่นะ
แล้วส่วนหนังมันอีกหลายผลจัง
ตายว่าหลายได้อยู่ผิงนะเบะเอ้ย
อันร้อยเฮ้ย อ่ามันคือเขาพอแตงโมของเขาตรงนั้นเอง
ผักเป็นท้ายของห่อคือท้ายช่วงท้ายผลเว้นท้ายของห่อ ผักเป็นดองมันแต่นั้นกู เอาก็ห่อ เดี๋ยวเนาะ
แมงนาตายนะ
ฮะ
ว่าพันแล้วแมงนาตายมาให้
บ่ไปจ้ะ
ได้หมูสิ
อืมเงี้ยวเงี้ยวตลอด
ว่าถึงคืนอาหาร
มา
มันเพื่อ
จับหรือว่าเล่น มันอ่านก่อน
ปอบนะคือปอบ
เครื่องในทางนั้นบ่นั่นนะ
เออ ทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนี่ก็จะเฉียดนี่เฉียด
กินเครื่องในมันละยากทุกคนเลยมื้อนี้
ร้อนจริงๆมีพืชตับ
ฮะ ซอย
เอาตัวน้อยนะคะ
เดินหัวใจมัน
ช่วยนะเฮ้ยช่วยนะเฮ้ย
หัวใจบริตัดนะ
ปั๊บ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 
ตัดบ่
เอาทำ
เออ
จังตับมันสิ เฮ็ด มัมดอ เออฮ้อนเฮ้ย
จางมาเฮ้ย แต่ว่าอะไรจางจาง
อะไร เอาไม่ใช่เกลือไม่ใช่เป็นหนูป่ะนี่นะ
ใส่เกลือจากหนูเลยมันจาง จางเก๋อตรงหนูจะไปอยู่ตรงหนูเถอะหวานนะ
ใช่ไม่ใช่เป็นหนูแล้ว ต้นไม้คือเดียว
ใส่แล้วเกลือตรงหนูนะ อืม จางเกลือชื้อ ตรงหนูตรงพีเลยตรงหนูนะ ก็จะว่าควรตัดนะเถอะ
บ่เปลือยนะครับก็ได้
ปรุงมันไข่มันจะเออขึ้นมา
ทุกคนเลย ปาไปก่อน กินข้าวก่อนต้มเครื่องใน
กับเครื่องใน
ไปไปไป เดี๋ยวข้าวแห้งละ
จะพาดีบัวหรือไทยเบ็ดละ
อืม
หมดเดียว
พาเดี๋ยวเบ็ด
หมดเดียวอ่ะ
มดต้องทำเลย เตาตัวเองนี่นะบ่ เดี๋ยวได้บ่
อืม
อ่ะเดี๋ยวแหละมันแซ่บนะ
กินข้าวอิ่มแล้วล่ะก็มาซอยชิ้นต่อได้ทุกคนเลย ซอยยังบ่แล้วอยู่ ซอยเฮ็ดชิ้นแห้งไว้แล้วก็สิเฮ็ดจุ่มซีนได้ เธอนี่จะว่าสิฮอด อยู่ดอกอัน เขาอัน ในพันปลาซิว เขาเชื่อปั่น เขาอัน หัวหน้าดอนเฮา เพราะว่าได้ค่าหนึ่งเลยเด้ กับบ่ซีนแห้งก็เอาส้มซีนนี่ละ
ฮะ
อืม
ชิ้นให้แน่
ซีนบ่ ซีนตัวเลยเฮ้ย
โอ้ย
จี้บ่ จี้บ่ล่ะ เออ พอจี้จี้ซีนงามๆเฮ้ย จี้มันยังไหวเนาะ อ้าว ใส่เกลือเฮ้ย
เค็มคักว่ะ
เอาโลด
แล้วยังมึงเนี่ย
เป็นเหลี่ยมคักกันเลยเนาะเว้ย
ยำบุบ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 อีกนานหลัง
นี่
ยอมแล้ว
เย็นยันจะพกทำประตูทางนี้เมื่อไปเพลว่ายานวะ
มาเลยมึงไกลเนี่ย
เฮ็ดเลยบ่นี่
นี่คักปันให้
แล้วล่ะ
คักเลย
ไอ้เหี้ย แกมันเปิดเช็คฉันทำไม
เฮ็ดชุบชิ้นต่อบ่ได้นะเด้อเด้อ
เออ
นั่งมาได้เชนนะเด้อ
หนังกะซอยไอ้ตัวย่างๆเราหนังมากา
นั่งมันก็เยอะอันนั้นบ่ใช่เฮ้ย
ได้เห็นเลยจ้ะได้เห็นเลยจ้ะกับหอยหาเดียวนี่
นั่งมันเยอะเอาไว้แกงใช่นะแกงใช่นี้
แกงทับเลยหอยทำเดียวนี่ล่ะ
อุ้ย
เด็กผมจะแกงกับป้าจะข้าง
นั่งก็ห้อยบ่วะ
เด็กไปห้อยกับยา
บ่ได้ห้อยเนาะ
เออแบบนี้ห้อยเราแบบนี้นะ แกมทีทิ่มแห้งก็รอ
มึงเนี่ย
หมูน้อยคนกินได้หนังนิด จำก็เห็นพวกว่าเดมู
ร้อย
เป็นไม่สาม
เออ โอ้ย ยังเฮ็ดชิ้นส้มอีกบาดนี่
ไม่มีกัน
ผักเฮ็ดชิ้นส้มทุกคนนะ
เป็นสาม
พอเต็มสามเลย <laughs> สินค้าสิก็ได้
เราไปพี่น้องเขาได้เนี่ย
อืม
เต็มสามปีแล้วจะซื้อ ขาร้านแกมาซื้อขาร้าน
โอ้
คุ้มค่าเลยขาร้าน
ซีนน่ะพอดีเต็มกระชามทุกคนเลยหมดเลย และตัวนี้นะเฮ็ดอัน ส้มซีนอัน เฮ็ดส้มซีนก็ประมาณสิบปลายตอนนะนะ กำลังตักอยู่ ขยันอยู่แล้ว
ครั้งแรก
กินกินข้าวก็ยา
เออ
ดู ยังอยู่ได้ กระดูกมันยังบ่ทันเฮ็ด แต่ว่าสิเฮ็ดจุบชิ้นก่อน
เจอว่าเขา
ขาเหนียวแบบ
ยันว่ามีเจอข้าว ปะ เห็นมั้ยกูเอ็ดดีกว่า เก็บเกินเลย
เข็มบ่
เออเยอะเลย
พอดีแล้ว
เราเอาละช้างเขาได้กินชมนี่เข็มเกิน ทำของนามาชอนตีเป็นเฮ็ดกินชมหมูนะ หมดละ เช้ามันหอม มันคือข้าวมัน
กระเทียมนี่ใช่เพิ่น
ข้าวชิ้น
เหนียวเลยเอาเข็ม
อืม ถือข้าวนี่อ้าว ลูกมันก็พาไทย พาไทยมัน นี้มันมันไว้ หลายมันเป็นขามือ
โอเค
<laughs> เหนียวซีนก็แพ้ล่ะ จะนี่เต็มหม้อใหญ่เนาะเฮ้ย
เธอบอกตัวเดินนี่ก็เบ็ด
เอาไว้นะเหรอ อุ้ยจีคักเธอบอกกะมันผ่ากะ มันเดี๋ยวเผาเนี่ยต้มกันยังมันจี
อันนี้ต้องซื้อเกลือหลายๆเนาะยังไม่พอ
เออ
เค็มมันแซ่บเลยสีเค็มเค็ม
โอ้ย โอ้ยฉันนั้นไม่ได้พอมันนะไหน ช่วยอีโรดนะ มันละเข้มใช่เออ
สองเบิ้งมันเนาะ
อืม
โลมือ
ใครโลมือบ่แม่นโลตีน
ใส่รสดีลงไปแซ่บๆนะ
ใส่เฮ้ย
เนอะ นอว่า
สมซีนคืนนี่กะกันยี่ห้อตอนเช้าเนี่ยทุกคนได้ เอาอัน ใบมะพร้าวห่อก็ได้
เอาเป็นบ่
อืมตองกล้วยก็เวิร์ดดอก
ของมันคักของมันสมัด
อืม อย่าใบมะพร้าวห่อ
ก็เลยลองเบิ่งไม่ลองไม่รู้
บะ มันบ่ได้ฮอด เช้าสามสิบห่อของบ่นี่เขาใช้ใบมะพร้าวเฉย
อืม
เอาแล่ลายปานนี้
ไม่ต้อง ห่อแล้วแม่เลย
ห่อบ่เป็นได้บ่ใบนี่เสือ
เพื่อเป็นนะเขาก็เป็นเดียวเขาก็เพื่อห่อ
ใบตองกล้วยแค่นั้นละบ่
เออแต่แค่มาเลยดิบกับสนิทกับเลย
กีฬา
แล้ว บินโป่งนะ
เราเล่นโป่ง เฮ็ดกบด้วย อันดี แน่นอนมันต้องสาม สามห้อง อันบ่มัดกลางก็ได้หน่อยเนาะ
อ้าวมัดระวางเพื่อมัดกลาง เห็นมาเถอะ
มัดกลางไปซะ ยากพอตอน อืม อืม
เราหาเขาไปทำงานทำดีป่ะ
หืม
ยาวเขาดีป่ะ
พอดีแล้ว
ไอ้ขาวน่ะ กิน
ก็โอ้ย นี่ต้องโกยก็มักหญ้าเนาะนี่เนาะ
มาความลำบาก
อืม ก็มักความลำบาก
มาความลำบาก
ขนาด ห่ออยู่บน ดงใบตองห้องกวางมึงใหญ่นั่นก็ยาก ห่อมัน หมอไก่เพิ่นมา มาถามหมู่ได้ เฮ็ดได้เลยอันห่อตองกวางน่ะ <laughs> บ่เป็น <laughs> ไผก็บ่เป็นบ่ห่อเบิ่ง นั่นน่ะหมอไก่ปลอเลยเฮ็ดเลยห่อตองกวางเนาะ
ปัจจุบันแล้วมันใหญ่หมดกูปุ๊บปุ๊บเจอ
ใส่ช้างคนเดียวน่ะก็ใช้ช่องบ่ได้เลย ช้างคนเดียว
โยคนกับปันนี่ งามได้เลย
อืม งามใช่งามมั้ย ห่อห้าพันห่อห้าพัน
โอ้ยลำชื้อหมดแล้วไปเถอะ
ห่อห้าพันนะ
ตัวน้อยค่ะเอามาจากบ้านค้าของเรา
เอา ดี พอมันขึ้น พอ เนื้อเนื้อเน้นเน้น
เหนื่อยวะ ยาวไป
เปิดหรือว่ามือ
ไม่เปิด
ใช่อีกคนมันเสียง
เอาเถอะเอาคนแรกแล้วบอกเอาคนนี้แล้วเนาะ
เราอายุของเงี้ยนะ
อย่าได้มาเอาแล้วเนาะ
มาเอา เออ เออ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 แต่ที่รักเมาทางเนี่ยเออมาแล้ว มานั่งทานมานั่งทานเลย
ทำกันเลยอ่ะ
ห้าร้อยห้าร้อย เอาอะไรอีกนะ
ก็หมดเงินพอละ
แล้วล่ะ
ตอนแรกก็ไปไปป่านหมูได้เหรอ
พี่เลิกยังอยู่
เออต้องกิน
จงไว้กิน เออ จังห่อเฮ้ย
แล้ว
นับดูฮัน
แปด เก้า สอง สี่
สาวสี่ห่อ
ผมว่าได้ชาว
บ้าเออ ได้สาวสี่ห่อทุกคนนะ อันนี้มันกระดูกมันน่ะนี่ทุกคนนะ ย่างกระดูกมันคืนนี่ สีหนาวกะฮักกะห่อเว้น ฮักกะห้อยเช้านี่ ได้หลายอยู่เด้อทุกคนเลย มันบ่ ระดับ โอ้ สี่สิบ สี่สิบมาสิบต่อพุ่นละ คาเดียวเด้อทุกคนเลยลายขนาด กุ้มอยู่ดอกระดับเจ็ดมือแปดมือ คาเดียวนี่ ได้ของกินและบัดนี้เสร็จ